ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກະບ່າວເສືອກະຊິພາພີ່ນ້ອງໄປຫາຕຶກແຫສາຍຂອງ ນ້ຳລົງຫຼາຍແຫຼະ. ຕຶກແບບວ່າໄປຫາງົມເອົາແບບວ່າ ແບບບໍ່ໄດ້ໃຊ້ແຫເລີຍນະ. ບາງທີກໍໃຊ້ຢູ່ ແບບວ່າບາງທີກໍແບບບໍ່ໄດ້ໃຊ້ ແບບເຮົາໄປຫາຈັບເອົາຕາມພຸ່ມເລີຍ. ອ້າວ ບາດແລກແຮງໝານຊິໝານບໍ່?
ໂອ້ຍ ຢ້ານຖືກ
ຫຍັບ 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 ຫຍັບລົງຊິລຸ່ມໆເດີ. ຄັນເຈົ້າຫຍັບລົງຊິລຸ່ມໆແລ້ວມັນຊິຫວິດກ່ອນຂີ້ຫີນຫັ້ນນະ. ມັນມີຂີ້ຫີນໄດ໋ຢູ່ໃນນີ້ ຊິມຢູ່ລຸ່ມໆພຸ້ນ ບໍ່ພ້າວຕຶກຢູ່ນີ້ ລຸ່ມໆພຸ້ນລົງໄປ ມັນຈັ່ງອັນນະ. ຄັນເຈົ້າຕຶກນີ້ເຈົ້າໄດ້ລົງໂລດ. ໂອ້ຍ ຫີນ ທົ່ວ ບານ ບານຢູ່. ລຸ້ນໆນຳກັນ ລຸ້ນນຳກັນ ຊິຖືກຢູ່ບໍ່? ບໍ່ຕື້ນ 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 ພໍດີ ພໍດີ. ລຸ້ນ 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 ພີ່ນ້ອງ ມາລຸ້ນ ມາລຸ້ນ. ຊິມີປາບໍ່? ແມ່ອາຈານ ມີຊົນຢູ່ບໍ່? ບາດແລກແຫກໝານ. ຊອຍໝໍ້ ບໍ່ມີ ໂອ້ຍ.
ເຫັນກອງເຮືອປາ
ບໍ່ເຫັນບໍ່?
ໄປກອງເຮືອ ນີ້ ມີໄປ
ມັນລອດນະ ຄິດວ່າ
ປາ ເອົາກໍບໍ່ກິນ.
ໃສ່ແລ້ວ ມັນມີຊູນຢູ່ຄັບ ນີ້
ລອຍມັນ ມັນລອດ ເຮົາບໍ່ກິນມັນ ເອົາຕົວບໍ່ລອດ ປາທຳມືໄປລອດ
ອະໄລ ຊູນຢູ່ໃດ ໄປໃສວະ? ລອດເຫບໍ່?
ລອດ
ນີ້ເດ້ ລອດຄືປານິນປາໄນ ເຈົ້ານີ້
ມັນບໍ່ລອດນະ ປາຄັນມັນມີ.
ໂອ້ຍ ໝານແຕກ ໝານແຕກ ມັນບໍ່ແມ່ນປານິນອັນນີ້ ປາດຸກ ນີ້ຕີນເຮົານີ້ ນີ້ຄືປາຊູນ. ໂອ້ຍ ດູ ມາແລ້ວ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາແລ້ວ. ນີ້ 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 ປາໄນ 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 ໃຫຍ່ເຕີບ ໃຫຍ່ເຕີບ. ລົງແຍງໄວ້ກ່ອນ.
ເອົາຊູນຫຼາຍເທື່ອເດ້.
แม่นตัวเดียวนี่เนาะ
ดู
หลายตัวใหญ่กับมันเข้าอะไรหลาย
เอาเห็นดักครับมันได้ปะ
มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วปรากฏปรากฏ
โอ้ย
มามามาปรากฏ
เฮ้ยมีปลาอยู่เนาะ มีปลาอยู่
ไปยัง แม่ใช่
จะเหยียบมันเหยียบไม่หนุ เหยียบมันเจ็บ
มีปลานิลมีปลาในอยู่ป่ะ
มีปไหนไปจับ
พ่อปลาในตัวนึง เดี๋ยววะเมื่อกี้ชูนอยู่
โอ้โหโอ้โหไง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 
ไม่ยัง
ไปไหนไปไหน
โอ้ยกระปุกเน่ามึง
บอไปทางน่ะ ไปไหนไปทางพูนก
เนี่ยบริจิกใช่ไหม
กระปุก
มันมีปไหนใครมันขึ้นมันอะไรมันที่ออก
บอทางพูนแหละเห็นบ่
นอนอะไรแล้ว
บ่นะ
หมอซูนอยู่
กูอยาก
คนละโต๊ะนี่คนละโต๊ะ อุ้ยสองตัวอุ้ยตัวหนึ่งจังกูเต้พูนเลย เอาไหม
ใจเลย
นี่
เออ
โอ้ย
ใหญ่ มูดแล้วตัวใหญ่แล้วนะ
โอ้ย ขี่กระลึนน่ะติ
ไปเลยปาน
ได้เลยโอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่เฮ้ยโอ้ปลาบนเขาเฮเฮ้ย
ไปแล้ว
ปลาบนเขาเฮ
นี่นะปลา
ตัวนึงอยู่นี่
ปลานี่นะปลาบริเขาแฮลี่
มาดีเลยไปนอกมันกันแล้วปลาไหนปลาไหนปลาไหน
นี่บริเขาแฮนี่
ปลาบนเขาเฮ
หลาย
ช่วยกันนะ
คนมันคอยมาเอาน้ำว่าปีมันหลาย
ไป ใช่มาเอา
มันเป็นไงน้อง
โอ้ยทางนี้จิกจิกหักอยู่บ่เล่นนะเปล่า ฮะ
บ่ไปเลยตัวนึงตัวนึงตัวนึง
ปลามันออกมานอก
ปลาบนเขาเฮว่ะ
เอาเขาดีๆนะกวนนะ แค่ปลาเขาดี
ชวนเคยมาขอมาด้วยปิ้งลายปิ้งลาย
นี่วัว ว่าบ่ได้เด้อ
มาคอยวันนี้มาคอยเจอแล้ว มันนั่นคนเป็นวานนี่เนาะก็เคยไปเอาปลานะอาชักก็ว่ามันหลายอยู่วะ
โอ้ย
ก็มีอยู่
เน่า
นี่ก็บ่ญาตินะปิงญาตินะปิงมันหอยคันเนี่ยย้อม
ตอนนั้น
เออ
จากแรกตัวน่ะ
คันปิงด้วยมันคิดว่ามันคิดว่า
เนาะแม่นความ
หมดแล้วตี
เนาะบริจิกแฮ
หมดแล้วหมดแล้วนะป่ะ
โอ้ยบ่เบิดปลาน่ะบ่มีเบิด
เบิ่งก่อนกว่า
บ่หมดในแหนี่
หมดในแหนี่แหละ
แกไหม
มันก็แห่แล้วมันจนตม
ไปไปไป แกไหมแกไหมแกไหม อาจารย์แกไหม
แต่แกว่ากันว่าคุยจิกจิก
เอาก็ฮือก่อนนอนนี่ฮะ
ดังเฮ้ยจิกดัง
โอ้ย
ยาวไปคักโล
ฮือนะป่ะฮือ
อันนี้
เฮ้ยไปไหนไปโอ้ย โอ้ย
จิกดังคักโลดชักแล้วมันจิกคักโลดดัง
บุมีช็อตเห็น
อยู่แค่ตะโกน
เบิ่ง ได้แล้ว
ยัง
บ่ได้มัน
เต้นออก
เต้นเวียดไปเวียด
มันเป็นจะเยอะบ้าง
นี่ด่างนี่พี่น้องนี่ด่างพี่น้อง มันเต้นความด่างมันกิน
เอาไปน้ำแม่บุดน้ำไปน้ำไหนฮะ
โอ้ยมันอยู่แถวนี้บ่จักเคยหามึงเด้อ
อะไรแก้ได้ไหมว่าแก้อะไรจะแก้ลงมาอีก
แกสักรอบแล้วเนี่ย
ฮะ
แกสักรอบเลย
เดี๋ยวเขากำลังที่เข่าไปนี่แหละ
ให้ที่เขาไป ก็เลยเอาหักเอาด่างลง
ตามก่อน
มา
เอาหมดทะเลแล้วจะเบิ่งแค่นี้ยังหกอยู่เลย โอ้ยมันติดอยู่
มีหยังนะบ่เห็ดเลยนะบ่ สีกากลีนะบ่เห็ดนะ
นก มันเลยจับมาให้ในด้วยกล้อง
เมื่อย
มุดลงน้ำเบิ่งครับถ่ายปลาถ่ายทำปลานะ
ผมไม่แน่จะรักษากล้องลง
ถ้าต้องลง
ปะโคไปใช่เหรอ
นอนในดินแท้ มันไปโขกดอก
มา ลงแยงมาเลยเด้อ
โอ้แกไปเลยมันหนักเลย บ่ได้เอาออกบ่ยักมันบ่ได้ผู้
เขาไปดึง
ของเจ้าบ่ได้ดึงถางเจ้า
มันก็ดึงแล้วผู้
รัดดึง
ไปดึงมันได้รอบ ป้าเลยนะกล้องนะ วนนะทิพลงน้ำมันนะ
ไปออกไปเลยที่
ใช้เลย
พวกมันฆ่าใช่ไหม
ป่ามันกูเข้ามา
เออบินแล้วบินแล้วไป ไปไปนกมาเนี่ย
เด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้อง นี่นะพี่น้องตรงนั้น ให้ปลา
โอ้ไม่ไร
นี่ปลาปะโอ้บักเชื่อบ่ได้เอาบ่ได้ปลาบ่นี่บ่
โอ้ไปทำอะไรแล้ววะ
ไม่ยอมมันนะ
เอามาในกล้องนะ
เออนะโอ้
ชนมแห้งเลย โอ้บัวอาจารย์หกสิบไปหลายเทิงบัว
ไหลลงมาเอาไปจาก มาได้จะแก่ไปแก่ไปก่อนโอ้ยของมันเลยเฮน่ะ เหยียบลงมาพ่อไปจากบักเสียงลง
เอาที่เหยียบไม่ใช่นะเปล่า
โอ้มันก็ได้ละ
ใช้เบิ่งเลย มันมีกระโต
แฮกะเกาะโอ้ย
ไม่ใช่นะเปล่า
นี่
หรือไป หรือไป
บ่ได้หัน
เอาไป
เอาปลากูไปหนึ่ง
นั่นนะหรือว่าเอาตะขานี่บ่วะ
ไปจอยนี่ อะไรมีตัวใหม่พอดี
นก หรือว่าขานี่บ่วะ เอาตะขานี่แหละเบิ่งไปไหนมาไป
ไล่เพียงน่ะมันเฮมันขึ้นไปได้อยู่
โอ้ยเข้าไปไหนเนี่ยเจ็บก็ขึ้นนู่นไปได้
ใช้เบิ่งนะบ่
มันของนะเบิ่งนั่นน่ะ โอ้ยเฮ้ยของก็ยัง ของ
มันของขี้ต้มเหรอที่
มา
มาได้เลยไปได้เลย
หาไป
โอ้โห โอ้โหไง
โอ้ย
เอาเลย
อย่าไปนะ
บักไทยทำมึงเอ้ย
โอ้โหใหญ่พี่น้อง
อย่าไปอย่าไป
โอ้ใหญ่เลย
ออกไปเลย
เอากินเลยไป
ลงไปเลยลงไป
ไปไล่ยี่กับเขียวตัว
มันจืดเร็วมันสิบ่ลงป้าน่ะ
โอ้ย
บ่
แกลง
แก่ขึ้นไปหลุดนะ
ไปไล่รถนะไปไล่รถนะ
ของไม่ได้ดอกไป
ไปไล่ไปไล่ เร็วๆจิกเล็กนี่นะ จะมาดูสิดูมันมีใครกัน ก็เลยเป็นยักษ์มันขึ้นกันนะกะ
บริการของทีม
โอ้ปลาบินละพวก ปลามันบินไปแล้ว น้องเอ้ยปลาบิน
พอแล้วพอแล้ว ผมขึ้นเทิงกันยา
คอบินกันเถอะโคก
โอ้ใหญ่เตะลูกประคอตรงนี้
เดี๋ยวพี่ เอาขึ้นมาอีกยังได้อีกนะ เดี๋ยวพี่ มันเลิกท่านเนี่ย มันไปไป มันจะไป
ผ้าคนนั้นเอาคนนั้นเว้ย
ไล่ไปได้แรงนะ
เดินมาโลด
น้ำลึกเนาะ
โอ้ยเก่งมากโอเค
มาโลดอะไรมันแกมีเลย
พี่น้อง
โอ้ปลาตำขา โอ้ปลาตำขากู
นี่โอ้กลับขึ้นเลย
กลับเยอะมันนะเอาลง
โอ้โหจิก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 มาจิกมาเดี๋ยวเขาจิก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 
เอา
โอ้โหกี่
เนี่ย
ปลา
โอ้ย ที่แบบตัวใหญ่เลย
ของหนักบัว หัวบัวเนี่ยตกลงน้ำหน่อย
นี่
เห็นบ่เห็นบ่
ไปเลย
ไปใส่วะปลาคอใหญ่ได้ปลาคอฮะ เอ้ย ทางไหนแล้ววะ ทางไหนละ ทางไหนละ มึงบ่
ตีกู
เอ้มันเก่ง ใช่ไหม
ไปใส่แล้วไปใส่แล้วไปใส่แล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ป้ามันบ่ได้อยู่เฮียน ปลาไหนน้อย มามาอาจารย์ เห็นบ่ปลาขอวะ
ดูไปทางมันนะโอ้ยหลุดมือจากอะไร แหม่มเด้อ
หมุนไปเลย
โอ้ยหลุดมือสับตัวเมียเจ้า
หมุนไปเลย หมุนลุ่มๆเลยขึ้นเลย
มันบ่ได้มา ปลามันอู้กับคืนมัน
เอาเร็ว
โอ้
ไม่อยาก
ไปใส่แล้ววะหมุนลงขึ้นแล้วหมุนขึ้นเลย
โอ้ใช่ขึ้น ไปพุ่นเลย อะไรจะแกงลบคืนอีก
ไปคือพูดแล้ว
เฮ้ยมาได้ยังมีตัวหนึ่ง เอาปลาขอไปใส่แล้ววะ
มันบ่มา ไปไหม แก่
อ้าว
คือแก่คือที่มันแก่มั้งที่แก่มั้ง ไม่ได้บักให้เลย เรา
แก่
บอกคือ
โอ้ยปามก็ออกหมดแล้วเลยคุณนะ
เดี๋ยวจะจับเอาเนาะ
โอ้ยคือปึงอยู่อันนี้กัน มันใช่เกี่ยวยายตัว ที่เพิ่งจะตัว
ลายใช้ปลาอยู่ในเปิดท้องเนี่ยอยู่กับผม เหมือนปลาไปเอาอยู่เหือ ปลามันหมูมา
มาแต่มัน ชักไว้ให้ก็ได้เลยนะก็มันหอดคือ
บ่หอดใช่นะ มันเขากล้องครับ ก็จะเขากล้องมันวะ
ไปใส่ว่าปลาขอ
โอ้ยโอ้ยป่า โอ้ย
มันไปสู้มันเลย
พูดอะไรมันบ่ได้อยู่ในแห่
ใส่บ่เลย
อยู่นอกบ่ได้มันก็ไปพูดเลย
โอ้ยมันจับอยู่ไป
ไปไล่คุณนะคุณเพิ่มคุณนะแล้วเปล่า
ไล่ไปที่ไหน
หอย
คุณว่าไป
จับปลาขอฮะ ทำนี่แหละให้เราไปไล่
น้ำมันตื้นไป
ตื่นเลยมันไปบ่ได้ มันน้ำตื่นไปบ่ได้
มีเด็กหน่อยผู้เดียวเรือไปเลยนะเปล่า นะเปล่า เรือไปเลยจังหวะ เออนี่มันเสือเขาบอกเรือไปเออ เขาเรือไปจ้างเขาบอกไป
ที่นี่นะคุณ
ไป
ปลาขอ ขึ้นเพิ่ม
อย่าทิ้งเดี๋ยวมัน
โอ้ย กินไปไทย
มันก็ขึ้นไปทางพุ่นบ่น้ำไหลถึงมาแล้ว
บ่ไหวไปนะดอก ให้กลับคืนเลยนะปาน
พอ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 
พี่ ขึ้นพี่ตะโกน
ได้บางสิบางแคน